สวัสดีครับพี่น้อง หมาอยากมาอยู่นำครับ มาแต่ไสน้อ มาแต่ไสอีกหมาดำครับ จักหมาผู้ใด มาอยู่เฮือน มาผ่านๆ มาสองสามรอบละ ย้านเฮา เมื่อวานก็มา อยากมาอยู่นำจั่งใด เป็นหมาบ่ฮู้จักเจ้าของ อยู่นี่ก็มีอยู่ตัวหนึ่งแหละครับ หมาจร <laughs> นอนอยู่ข้างทาง ก็รับมาดูแล เป็นหมาเจ้าของ 3 เดือนแล้ว ตอนนี้ก็จั่งใดเนาะนี่เนาะ เป็นตัวเมียพร้อม ท้องใหญ่พร้อม ซุเทื่อมันย้านครับ มื้อนี้มันรวบรวมความกล้าเข้ามาหาเฮา เบิ่ง เบิ่ง พยายามจะเข้ามาตีสนิท มาแต่ไสอีกหมาที่อยู่นำก็บ่ได้รังเกียจมันนะครับ ก็บ่ถึงกับขับไล่มันนะ แต่ว่าก็ยังหวงอาหารอยู่ครับ จั่งใดน้อนี่เนาะ คันสิเลี้ยง เจ้าของเขาสิมานำบ่ <laughs> ปัญหาในอนาคต นี่เป็นแม่ม่านอยู่ครับเนี่ย เป็นตัวเมียครับ ท้องใหญ่ หรือว่ามันกำลังมีลูก เจ้าของเขาเลยไล่หนีบ่ <laughs> เป็นภาระมาหาเฮาบัดนี้ เป็นยังไง จะมาอยู่ด้วยใช่ไหม ดำ ดำ เรียกไอ้ดำมาดูดิ จะอนุญาตหรือเปล่า ดำ ดำ มาเนี่ย มาแล้วครับ เจ้าของ เขาจะมาอยู่ด้วย ยอมไหม ให้เขามาอยู่ด้วยไหม นี่เรื่องราวอยู่ครับ คืนหนึ่งบักดำหายไปนี่ ตัวนี้เข้ามาบ้านแทนเนาะ ผมก็เลยให้อาหารมัน มันก็ย้านผม เอ้า หมาตัวนี้มันเป็นหยังคือจั่งบ่ฮู้จักเฮาวะ ว่าหมามันเสียความทรงจำ บ่แม่นตัวนี้ <laughs> หมาคนละตัว มันดำคือกันนะ รูปร่างคล้ายเคียง ไอ้ดำหางดอก เอายังไงดีเนี่ยฮะ สองดำสองตัว อยากมาอยู่ด้วยใช่ไหม หมาแม่ม่าน มึงท้องไข่อึ้งลึง <laughs> ดำ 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 ชายดำ มาอยู่นำบ่ เมืองใด ไป เป็นตาเลี้ยงบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> เออ แล้วเจ้าของเขาก็สิมานำบ่เลย <laughs> อยู่นี่มีแต่หมาหลงมา แมวก็มาอยู่นำ โอ้ มาแต่ไสอีก <laughs> อ่ะ แค่นี้ครับพี่น้อง ขำๆ ครับ บรรยากาศยามเช้า โอ้ พาเบิ่งเพาะต้นยางไว้ครับ กำลังงอก กำลังงาม ฝนมาก็สิหาหม่องปลูกละบาดนี้ ปลูกแถวๆ บ้านนี่แหละ น้อยหน่า เขียวหนังเกษตร ว่าอะโวคาโด อ่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ เป็นกำลังใจกัน สวัสดีครับผม